ดอกเดียวบ่วินเทิงสองไหน
อันนี้
อืม ต้องใส่อะไรอยู่สองจูม เหลือเน่าจนเบิด สามจูมเหมือนกันนี่
ข้างหน้าอะไรบ่
อุ้ยดาว
ได้บ่จับเบิ้ง
คุณคุณยังจูมอยู่เลย
เบิ้งก่อน ได้อยู่
โอ้ยได้อยู่ครับ แต่ดอกนั้นคือสิบ่ได้ อันใดอยู่จุ่มนี่แม่น
เปื่อยเนาะ ไปโอ้มีจุ่มอยู่
จุ่มยัง
ข้างล่างก็มี
ตั้งแต่กันนี่
ยาวๆกับสองบาทเลยครับผม
โอ้ย งามแม่
พุ่นพุ่นมาจุ่ม ไปทางนี้พุ่นใส่มือ
อ๋อคุณบอก ขึ้นนี่ก็บ่ได้ สองจูมไม่ได้เปล่า
นี่จุ่ม
อุ้ย นี่ จุ่มบักใหญ่เลยครับ
เห็นดิ
ได้บ่ ได้อยู่ หยาปุ่มเปล่าครับ
ยังเห็นอยู่ผีดอกนึง นี่เด้จุ่มนึง มันมีอยู่บ่อยู่ใส่ไว้หน่อย งามอยู่ครับ
อืม อืมติล่ะ
มันนี่ไม่ได้อยู่
ได้นี่ได้อยู่ข้างทางกับอยู่ข้างลุ่มนี่ ห้องใดนี่
พุ่นพุ่นพุ่น ไม่ดอกบ่พุ่น
ที่หาดอก ผิด อืมเป็นจุ่มครับ
ได้บ่
มีสองดอก น้ำกันมากน้ำกันมาก
ได้อยู่บ่
ได้ โอ้
ไม่ได้ดอก บานกินเบิด
เนาเบิดครับเนี่ย
ได้บ่
ต้องสิออกหลายได้แบบนั้นฝนตกไหมเนี่ย โอ้หมื่น
มันแห้ง
ได้บ่ดอกบานนะ
ไม่ได้ว่า
บ่ได้ครับ
มันแตกเหรอฝนตกใส่เป็นกระพุเนาะ
แม่น อืมนี่กับเน่าครับนี่
คุณได้บ่นี่เด้
เฮ้ยเอา ไหนวะไม่ไม่โปรแกรมเห็นสีแดงนะครับนี่
ครับ
ดูนะครับ แต่ละดอกครับมื้อนี้
เออเสียงอารามแห้งครับ
แมนเป็นในน้ำฝนเนาะ
ครับ ใช่เลย
ไหน ที่มันบอก
แม่นบ่ หุ่นข้างใต้
นู้นนะครับ
คือว่า
สองบาสอนดอกเห็ดมือนี้แห้งครับ
แม่น
ไหน
เออคุณดิ
อ๋อ อืม แต่ละดอกนี่
ผมนี้ได้บ่อะไร
แม่นแต่ว่าเห็นในเครื่อง อู้
โอ้
ได้ทั้งจุ่มทั้งบานครับ เพื่อนหอดเห็ดเพื่อนหอดมือ
ไม่ได้ก็
ไม่ได้ครับ โอ้ย โอ้ย
ดอกใหญ่ครับเนาะ
สอนเห็ดมือนี่แห้งครับ โอ้ย โอ้ยเป็นดอกเห็ดหรือดอกยังไงนี่เนี่ย
ดอกเห็ด
โอ้ยพอเอ้ย มาพี่
หาดอกแม่นบ่
นี่ทิ้งหาดอกหุ้มนี่ ทั้งใส่กับบ้านคุณ
ใส่ได้บ่
บ่ได้
โอ้ ค่อยๆยัง
ต้องมีออกเนี่ยเป็นร้อยๆดอกครับผม เต็มเต็มเต็มบ้าง
อุ้ยขาใหญ่
อุ้ย
ครับ
โอ้ปุ่นจุ่มหนึ่ง อ๋อ โอ้โหครับผม
นี่
จุ่มใหญ่แห้งครับ เอาหัวถึงน้ำฝนเฮามันสิใหญ่น้ำเบา
ไม่แต่ ไม่แต่เสียอยู่ถอยหลังไปหนา
แม่นบ่ นะพี่โอ้ยมึงไงต้องโจโคจะเคพี่ลองนึงบ้าง
นี่ได้จุ่มอยู่
มันจะเห็นยางละวันบ้างเด้อ
โอเค
บอกเจ้าของ เจอจูมครับ เนี่ย อันนี้คือของคน
พี่
ไหนเอา
ไม่เห็นบ่
ผมก็เห็นดอกเดียว อุ้ย
ไปจุ่มเริ่มเทิมครับผม
เมียน กำลังทุ่มทุ่มไม่รู้ มวนไปดอกนี่นี่เห็ด มันมือไหนบ่ได้เห็ดนางหน่อย เห็ดหน่อยวะ นี่ไงครับ ผมเหมือนกับที่ได้เนาะ
แม่นครับผม
เน่าถิ่มแบบหลายครับ
แต่ว่าก็ยังมีจุ่มแบบอลังการอยู่ครับผม
เนียนครับ พี่ โอ้ย ปาด
ครับ
มันมีจักจุ่ม
โอ้
โอ้ย
ย สามจุ่ม
นี่ครับ ถ้าพี่ก็มีอีกสองจุ่มมั้ง
ไป
สองดอกบานนี้จุ่มนึง พี่นี่ มีจะหน่วยมันอ่ะมีจะดอกกับมาก อืม
ไปเต็มตาอีกแล้วครับผม
นี่เราถิ่มเบิดเลยคุณ
แม่นครับ
ส่วนแต่ขี้ดินครับ
มันเทิงกับนี่ ยุ่งครับผม
ออกไหมครับ ถือบ้านตอนนั้น
ได้ป่ะ โอ้สี่
ตั้งแต่ก็เรือไปเห็นแดงๆอยู่เลย
โอ้ย ตัดกับตัด
มือแข็งมานี่ แต่มือจะบาดจ้ะ ล่างหนาเดี๋ยวบ่เนาะ
ไม่ได้ น้ำขี้งัว
นี่เนาะ ไปเถอะ โอ้ยมึงเนี่ย
นี่โอ้
ฝั่งเจ้าโคเจเค บ่ได้เบิดเลยครับ
บ่ได้ลองนี้ได้ว่าบ้างนี่ ก็จัง หน้าร้อนละ หน้าร้อน
โอ้ยบ่
งามอยู่ครับผม
ข้างหลังเบา
บ่ได้
โอ้ยอมน้ำครับ มาถึงดอกที่
โอ้ยได้จุ่มหลายอยู่เนาะ
อุ้ยจูมหลายมื้อนี้
จุ่มข้างดีบ้าง อันนี้ก็
เอาใส่แล้วนะ ปาด จูมใหญ่เถอะเบ้า ผมเห็นดอกอยู่ดิ อืม จูมเห็ดครับ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ อุ้ย
จะเป็นหมื่นกัก
ได้หรอที่ไหนนี่ นี่นี่ก็
ที่ครับอีกนะ
โอ้เต็มตาเลยครับ
นี่ว่าคือแม่งเทิงสิบ่ได้ครับ
เดี๋ยวต้องเอาใส่ถุงแล้วครับ
เก็บดอกจุ่มใส่ถุงเนาะ
นี่ครับ เบื้องมุมอีกครับผม
นี่ปะ
ยังเห็นดอกบานนี่ได้ป่ะ
นี่เปล่าจุ่มนึง
ใส่
แค่เห็นดอกบานอยู่ดิ
แม่นนี่ดิ
ไป มาแล้ว สองมันดำ
นั่นดิพี่พี่ นี่คือจุ่มมา
จุ่ม จุ่มนึง แต่ในแต่ใหม่ๆก็สิงามนั่นนี่แหละครับ
แม่นครับ
บกเปื่อยเนาะ สอง
แต่
มันจะไหน
คุณเด้
ไหน
แดงๆข้างหน้า
อ๋อ ออกมาเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับ
ฝนตกนี่ละ
มีบ่
ขายาวๆครับ
ตอนเห็ดครับผม นี่กระตา นี่เปล่า
ไหน
ใช่ครับ
บ่ส่งแล้วบ่ได้ โอ้ได้อยู่ ว่าบาป
ได้ป่ะ
โอเคเดี๋ยวจุ้มนึง มันไปเรื่อยๆอี นั่นเดี๋ยวจุ้มนึง เห็นบ่ พอไปเรื่อยๆอีหลี นี่ปะ ดึงใส่ขอนมา
ได้เยอะบ่
ไม่เอาใช่
เป็นดิดอกของไงนี่
อือ ได้ปะ
โอ้
อืมบ่ได้ท้องเริ่มเรื่องแล้ว
เอา
พูดเดี๋ยวจูหนึ่งเรื่อง บุ้ย อีพ่ออีแม่ดอกเห็ดครับผม เปรียบซะยังดีล่ะ
เป็นหม
ท่านแมน
เป็นหมกับใหญ่โพด
ต้องเป็นไงพูดเป็นขากับขาหน่อยกลัว
เออเอาเอาทางนี้ก่อน
จะไป
โอ้
ว่าขนาดดอกยืนเน่าถิ่มก็มีเนาะ
เงี้ยครับผม
ไปยาวๆน้ำสองเบาเลยครับ อืม ขาเห็ดบ่นี่ เน่า
นี่บ่ไม่ได้
อะไร
มีสองจูบ
คุณดิ
นี่
พี่พี่ข้างใต้ก็มี
เดี๋ยวอุ้ย
อุ้ย เอาเดินแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
คอมเมนต์แอปเปิลครับผม
เอาเทิงกันบ่
นี่
โอ้คุณดอกหนึ่ง พาด
อ่า
นี่ ดอกนึงบ่
นั่นเรานั่น
ใส่ใส่ อืม
พี่จุ่มนึง
ใส่ล่ะเอา
โอ้ยฝนตก
มันฝนตัวนี้ออกดีขนาดครับ
นี่ครับ
เอาดอกคุณก็ ห้องผมก็ต้องออกละ
ข้างใต้นี่ครับผม
โอ้ยมึงไง เห็ดมากกับพายุอีหลีครับนี่
นี่ครับ